วันนี้ พบกันอีกแล้วครับ ช่องบ่าว Siam ครับวันนี้ ทำแกงไก่ครับ ใส่หน่อไม้ดองครับวันนี้ นี่กำลังตำพริกอยู่ครับ นี่ครับไก่เราครับ นี่ไก่เราสับเรียบร้อยแล้ว โอ้ อากาศก็ร้อนครับวันนี้ นี่ ฝากติดตามครับผม กำลังโขลกพริกอยู่ครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองครับวันนี้ แซ่บๆเลยครับ ใส่สมุนไพรด้วย เดี๋ยวให้ดูสมุนไพรครับ นี่ทีเด็ดเราอยู่นี่ครับ สมุนไพรครับวันนี้ นี่แหละ ตากแดดเรียบร้อย นี่ครับ ทีเด็ดเราอยู่นี่ นี่ใส่ไปเลยครับผม ใส่กิ่งมันด้วย กิ่งก้านใส่ให้หมด นี่ครับทีเด็ด ต้มแซ่บๆเลย นี่ เสียดาย นี่แล้ว ฝากติดตามครับผม เสร็จแล้ว ตักใส่เลยครับ นี่ ทีเด็ดตัวนี้ เดี๋ยวเอาน้ำล้างครกแป๊บนึง นี่น้ำล้างครกโคเล่โคเล่อย่างนี้นะครับ ชัวร์ ไม่เหลือ ไป ใบมะกรูด ครับ เรียบร้อยครับ